เลี่ยม คนเลี่ยมจะบอกหู้ตัวว่าตัวเกาเลี่ยม
โอ้ยอีนี่
ไอ้หยังน่ะบาล่างบาล่างบาล่างวิกซอสะอาดนะ สวัสดีเจ้า ข้าเจ้าจืออีเปีย วันนี้ขอมาเสนอกำว่าเลี่ยม เลี่ยม หมายความว่าอวดดีอวดเก่งอวดรู้อวดฉลาดสารแหน่สลันดันแด่ คนเลี่ยมจะบอกหู้ตัวว่าตัวเกาเลี่ยม แต่คนต่างข้างหู้เลี่ยม
เข้ามามีกับขี้เหงื่อขี้
สกปรก
ขอพอห้องน้ำ ที่ล่างห้องน้ำผู้จับใจอีเปียอีน้อยอีเปีย
นายนายเย็นเจ้าบอกเป็นอย่างเจ้าน้อยเป็นคนย่าเองเปียมันเป็นที่ข้า
อีน้อยต้องล่างให้สะอาดสะอาดอ่ะลูก
เจ้านายยังหัวเนาะ
อืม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 
หันก็ว่าอีไหนมันเลี่ยมบาใจข้าเจ้าเลยอีน้อยเลี่ยมค่ะพอนะรับหลังมันบีปากสักเจ้าอีไม่จัดบดีบอกเนี่ย
ขี้เขียว
วิกซอเอาอยู่ ทำไมเบาแรงอย่างนี้ แค่ขัดไปทีสองที คราบหลุดง่ายได้เพราะใช้วิกซอล
ใครๆก็ใครอยากล้างห้องน้ำเพราะว่าน้ำยาล้างห้องน้ำวิกซอเนี่ยคือการล้างห้องน้ำเป็นงานง่ายล้างง่ายคัดคราบออกง่ายโอ้ยอีเปียนั่นมันเหงาอีกง่ายง่ายไปเนี่ยโอ้ย
วิกซอเอาอยู่
เปียที่ไหนมึงเด็กข้างนอกฮะ
ไผ่มันจะไปกล้าล้างหลังล้างของน้ำเย็นน่ะ
แล้วละไวยเวอร์ง่ายเวอร์พิกซอส
แล้วละเจ้า
อีเปีย โอ้ยอีนี่
อ๋อไอ้หยังน่ะ
ถึงเวลาลาห้องน้ำแล้ว
บาล่างบาล่างบาล่าง
โอ้ละ
ไอ้อีนี่มันถือเวลาในห้องน้ำมาสกปรกไงมึงต้องไปล้างนะมัวแต่งหน้าแต่งตาอยู่ห้างหน้าห้องน้ำมันเป็นเป็นกี่เหลียมันคน
ไอเย็นบ่ถ้าไปปากหอกมันเดี๋ยวข้าเจ้ายากคนเดียวการพักห้องน้ำอืม
ไปลูกไปไปลูกไป
เย็นขอสาวหนึ่งฮะ ยังสะอาดอยู่เลยแต่ว่าต้องล้างหรอกะสะอาดเมินสะอาดนานอยู่นะเออดี
อย่างนี้ แค่ลองขัดเคลือบไปสักที เคลือบดี
วิกซอสะอาดนะ อะไรยังว่าอีเนี่ยมันเลี่ยม อีนั่นน่ะมันเลี่ยมอีที่อยู่ในห้องน้ำมัน อีนี่มันหูตัวบ่หูตัวบ่หูน่ะเข้ามันเลี่ยมอ่ะ กูใครจะพร้อมเลยอีเลี่ยมเนี่ยอีเลี่ยม ก็หน้าเย็นหน้าเย็นน่ะหักลานมาเต่ากันหันแล้วยังมาอีน้อยนะว่าเป็นคนเลี่ยม
มึงจะไปว่ากูหูกูหูหลานกูมันเลี่ยมแต่เฮียใดมันมัน กูสับ
แล้วนี่ที่ข้านกัน
ตอนนี้วิกซอลมันมีกิจกรรม แค่ถ่ายคลิปวิดีโอแล้วอู้ว่าวิกซอลสะอาดนาน
สะอาดนาน
เราอุกบันนานน่ะคือเมินและม่วนติดสุดอ่ะนายเย็นอย่างเงี้ยจะได้โอ้โอ้
มา วิกซอลสะอาดนะ
นายเย็นเลย
คอมเมนต์ใต้โพสต์กิจกรรม
ของเพจวิกซอจะได้หันว่าน้าเย็นอ่ะฟอน แล้วรอประกาศผลรางวัล
เออกูได้แน่นอน
เออรอมันไปเลยได้แน่นอนนี่วันหน้าเย็นได้แน่นอน
กูได้แน่นอน กูเป็นจังซ้อเก่าเออดีกันแล้วเพราะฉะนั้นมึงไปลากห้องน้ำ
แล้วนะ อ้าวก็คืออีน้อยนั่นน่ะไปเนี่ย
เออมันเลียม
เลี่ยมคุณหัว